ตอนนี้ลุกขึ้นได้แล้ว คนที่ทำให้คุณล้มลงเขาไม่กลับมาแล้วล่ะ และแม้มีโอกาสอีกครั้งก็อย่ากลับไปหาคนคนนั้นอีกเลย ต่อให้กลับไปคบกันใหม่เหตุการณ์เดิมๆก็อาจเกิดขึ้นซ้ำๆ เพราะบางสิ่งบางอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นั่นแหละ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่คุณพยายามเต็มที่แล้วไม่มี หรือบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับตัวคุณ ดังนั้นอย่าโทษตัวเอง ไม่แน่ว่าถ้าคุณได้พบใครสักคน เขาอาจคิดว่าสิ่งที่คุณเป็นและมีอยู่ในขณะนี้มากและเพียงพอสำหรับเขาแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณแล้วจากไปหรอกนะ แต่พอเขารักตัวเองมากกว่าถึงจากไปต่างหาก เป็นแค่คนเห็นแก่ตัวคนหนึ่ง แต่อย่าเจ็บแค้นหรือพยาบาท ความจริงแล้วทุกคนต่างเห็นแก่ตัว ไม่อยากถูกใครเอารัดเอาเปรียบ ถือเสียว่าเราเคยเจอคนคนนั้น เคยบอกรักคนคนนั้น แต่ท้ายสุด ก็แค่ไม่สามารถเจอกันได้อีกตลอดไป เอาล่ะ ตอนนี้จงลืมทุกสิ่งทุกอย่างให้หมด จงยืนหยัดลุกขึ้นอีกครั้ง ชีวิตที่เหลือยังไม่จบลงง่ายๆ การทรมานตัวเองไม่ช่วยอะไร